สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการสรุปหนังสือเล่มที่ผมชื่นชอบมากๆ ไม่ใช่เฉพาะในปีนี้เท่านั้นนะครับ แต่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหนังสือในดวงใจของผมเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Dying to be Me สำหรับชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อว่า ตัวตนใหม่จากลมหายใจสุดท้าย ผู้เขียนก็คือ อนิต้า มูจานี สำหรับหนังสือเป็นเชิงจิตวิญญาณนะครับ ลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์ OMG Books มีวางจำหน่ายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป ราคาของหนังสือคือ สามร้อย บาทนะครับ เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า วันที่สองกุมภาพันธ์ ปีคศสองพันหก อนิต้า มูจานีได้ตายลง ภรรยาของคุณชีพจรยังเต้นอยู่ก็จริง แต่ว่าเธอไม่อยู่แล้วล่ะ มันสายไปแล้วที่จะช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ หมอที่รักษาอาการมะเร็งบอกข่าวร้ายด้วยสีหน้าเรียบเฉย ลองจินตนาการว่าหากคุณเป็นแดนนี่ มูจานี สามีของอนิต้า ได้รับคำบอกที่สิ้นหวังเช่นนี้ คุณจะตอบสนองอย่างไร ได้โปรดเถอะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างที่คุณหมอพอจะทำได้บ้าง แดนนี่และแม่ของอนิต้าพยายามวิงวอนให้หมอช่วย เธอคงอยู่กับเราได้อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมง เธอถูกส่งตัวมาช้าเกินไป ตอนนี้อวัยวะทุกอย่างหยุดทำงานหมดแล้ว เธอกำลังอยู่ในภาวะโคม่า น่าจะไม่พ้นคืนนี้ อะไรที่เราจะดำเนินการไปในระยะนี้จะเป็นพิษและอันตรายต่อคนไข้มากเกินไป เพราะอวัยวะต่างๆไม่ตอบสนองแล้ว คุณกำลังขอให้หมอทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สามีผู้กำลังเจ็บปวดรวดร้าว กุมมือภรรยาผู้เป็นที่รัก เบื้องหน้าของเขาเป็นร่างที่นอนหลับตา แน่นิ่ง เธอผายผอม เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ไร้การตอบสนองอย่างสิ้นเชิงอยู่บนเตียง มีท่อต่างๆต่อออกมาจากจมูก ปาก และแขน ร่างกายนี้ดูเหมือนไม่เหลือพลังชีวิตอีกต่อไปแล้ว ผมไม่อยากเสียเธอไป ผมยังไม่พร้อมที่จะสูญเสียเธอ แดนนี่สะอื้นให้ แม้บรรยากาศในห้องจะดูหม่นหมอง ราวกับนาฬิกาที่กำลังนับถอยหลัง แต่สิ่งที่ทุกคนในห้องไม่รู้ก็คือ ทุกอย่างอยู่ในการรับรู้ของอานิต้า คุณพระช่วย น่าเหลือเชื่อจริงๆ ตัวฉันเบาหวิวและเป็นอิสระเหลือเกิน ฉันไม่เจ็บปวดแล้ว ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องไปฟังหมอนะ แดนนี่ ได้โปรด อย่าฟังสิ่งที่หมอพูด ฉันยังอยู่ที่นี่ และรู้สึกดีมากๆ มันยอดเยี่ยมมาก ฉันรับรู้ทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ทุกรายละเอียดอย่างคมชัด ฉันไม่รู้สึกยึดโยงกับร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรงนี้อีกต่อไปแล้ว มันช่างดูเล็กน้อย และไม่มีความหมายอะไร ทุกๆความเจ็บปวด ความโศกเศร้าหายไปหมด ฉันสัมผัสได้ถึงความรักที่ลึกซึ้ง อย่างที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน มันไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริง ฉันกำลังฟื้นคืนสภาพอย่างสมบูรณ์ด้วยพลังงานนี้ หลังจากหลายปีแห่งความทุกข์ทรมาน ทุกอย่างสิ้นสุดลงแล้ว ฉันกลับถึงบ้านแล้ว วันที่สามกุมภาพันธ์ ปีคศสองพันหก หรือหนึ่งวันหลังจากอาการโคม่า ประมาณตีสี่ ร่างกายของอนิต้าเกิดอาการสำลักขึ้นมา เหมือนเธอจะหายใจไม่ออก แดนนี่ตกใจกลัว คิดว่านี่เป็นเฮือกสุดท้ายของภรรยา เขาจึงกดสัญญาณฉุกเฉิน พยาบาลรีบรุดเข้ามาก่อน ตามด้วยหมอ และพบว่าปอดของเธอเต็มไปด้วยน้ำ พวกเขาใช้เข็มแทงผ่านหลังเข้าไปยังปอด และดูดของเหลวออกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถุงที่ใส่มีของเหลวอยู่เกือบหนึ่งลิตร ร่างกายของเธอจึงหายใจได้คล่องขึ้น แดนนี่ยังคงนั่งอยู่ข้างเตียง กุมมือภรรยาเอาไว้ และเฝ้ามองหน้าปัดกับจอเครื่องมือต่างๆตลอดทั้งเช้าไปจนถึงช่วงบ่าย ราวๆสี่โมงเย็น เป็นระยะเวลา สามสิบ ชั่วโมงหลังจากโคม่า อนิต้าก็เริ่มกระพริบตา ภาพแรกที่เห็นเป็นภาพสามีที่พล่ามัวมาก เธอได้ยินเขาพูดว่า เธอฟื้นแล้ว อนุปพี่ชายของอนิต้าเพิ่งลงจากเครื่องบินที่บินมาจากอินเดีย สู่โรงพยาบาลในฮ่องกงที่เธอรักษาตัวอยู่ เมื่อเห็นน้องสาวลืมตา เขาพูดด้วยความดีใจ น้องพี่ดีจังน้องฟื้นแล้ว พี่มาถึงจนได้ อนิต้าเปล่งเสียงออกมาในที่สุด หนูรู้ว่ายังไงพี่ก็มาหาหนูที่นี่ หนูเห็นพี่ขึ้นเครื่องบินด้วย อนุปดูงงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้สนใจมาก ด้วยทุกคนกำลังมีความสุขที่อนิต้าฟื้นจากภาวะความเป็นความตายเท่ากันมาได้ คุณหมอเข้ามาในห้องด้วยความแปลกใจ พร้อมยินดีที่เห็นอนิต้าฟื้น ยินดีด้วยนะครับ เราทุกคนเป็นห่วงคุณมาก เขาพูดขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้พบอีกครั้งนะคะ คุณหมอชาญ อนิต้าพูดด้วยอาการมึนเล็กน้อย คุณจำหมอได้ด้วยเหรอ เขาถามด้วยสีหน้าแปลกใจ เพราะตอนที่รับตัวเข้ามา เธอไม่มีสติและอยู่ในอาการโคม่า เพราะฉันเห็นคุณหมอ คุณคือคนที่ดูดน้ำออกจากปอด ตอนกลางคืนที่ฉันหายใจไม่ออกนี่คะ ใช่ครับ แต่คุณหมดสติอยู่ตลอดนี่ครับ คุณหลับอยู่นะ หมอพยายามไม่สนใจ เป็นความน่าประหลาดใจที่น่ายินดีมากๆ หมอไม่คิดเลยว่าคุณจะฟื้น อีกอย่าง ผลทดสอบตับและไตออกมาแล้ว มันบ่งชี้ว่า อวัยวะของคุณเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง สีหน้าหมอดูยินดีมาก ฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่ามันกำลังเริ่มกลับมาทำงาน อานิต้าตอบด้วยเสียงที่อ่อนล้าและยังรู้สึกสับสน คุณไม่รู้มาก่อนหรอก หมอชาญย้ำอย่างใจเย็น นี่เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับ เอาเป็นว่าหมอขอให้คุณพักผ่อนเยอะๆนะครับ หมอทิ้งท้ายก่อนจะออกจากห้องไป ห้า กุมภาพันธ์ ปีคศ สองพันหก หรือสองวันหลังจากฟื้นจากอาการโคม่า อาการบวมจากการสะสมของสารพิษได้บรรเทาลงแล้ว เพราะอวัยวะต่างๆทั้งหมดกลับมาทำงานได้อย่างปาฏิหาริย์ อานิต้าร้องขอให้ถอดสายยางป้อนอาหารออก ตอนแรกหมอไม่เห็นด้วย เพราะร่างกายเธอยังอยู่ในภาวะขาดอาหารอย่างมาก มันไม่น่าจะดูดซึมสารอาหารได้เอง แต่เมื่อเธอยืนยันว่าพร้อมที่จะกินได้เองแล้ว หมอจึงจำใจต้องถอดออกให้และทิ้งท้ายว่า ถ้ายังกินไม่ได้ หมอจะใส่คืนให้นะ อาหารแข็งที่ดีที่สุดสำหรับการฟื้นตัวและย่อยง่ายก็คือไอศครีม สามีของเธอเลยรีบไปซื้อไอศครีมช็อกโกแลตยี่ห้อโปรดมาให้เธอกล่องใหญ่ แน่นอนเธอกินได้ หมอโรคมะเร็งอีกคนได้เข้ามาตรวจและประหลาดใจมาก ที่ก้อนมะเร็งหดเล็กลงมากภายในเวลาแค่สามวัน และต่อมต่างๆที่เคยบวมก็ลดขนาดลงครึ่งหนึ่ง วันต่อมาหมอก็ถอดสายออกซิเจนออกให้ เพราะอานิต้าหายใจได้เองโดยไม่ต้องมีเครื่องช่วยอีกแล้ว และอีกวันเธอก็ถูกย้ายออกมาอยู่ในห้องธรรมดา หลายวันต่อมา เธอเริ่มทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อ แม้อานิต้าจะบอกว่าเธอหายแล้ว แต่ทีมแพทย์ก็ยังไม่ไว้วางใจโรคมะเร็งของเธอ เพราะตอนที่รับตัวมาอาการของเธอหนักมาก ไม่น่าที่จะรอดด้วยซ้ำ หลังจากปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด อานิต้าก็ยินยอมเพื่อความสบายใจของหมอ โดยรับยาคีโมหนึ่งถุง ซึ่งเธอก็ไม่มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้น ต่อมาหมอขอตัดชิ้นเนื้อที่ไขกระดูกไปตรวจ และผลก็คือหาเซลล์มะเร็งไม่พบ หมอยังไม่ยอมแพ้เพราะเชื่อว่าเซลล์ร้ายน่าจะยังเหลืออยู่ ไม่มีทางที่คนไข้จะหายได้เองแน่ๆ เขาจึงขอตัดชิ้นเนื้อต่อมน้ำเหลืองเพื่อไปตรวจ และอีกครั้งที่ไม่พบเซลล์มะเร็ง ในที่สุดหมอได้ตรวจอนิต้าด้วยเครื่อง Positron Emission Tomography หรือ เพทสแกน ทั่วทั้งร่างกายจนผลออกมาว่าเธอหายแล้วจริงๆ กระบวนการรักษาทั้งหมดจึงยุติลง เก้า มีนาคม ปีคศ สองพันหก ระยะเวลา ห้า สัปดาห์หลังจากเข้าโรงพยาบาล อานิต้าก็ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล โดยหมอเขียนเอกสารปล่อยตัวว่า ปล่อยตัวคนไข้เพื่อพักรักษาตัวต่อ ห้ามช้อปปิ้ง หรือกินเลี้ยงสังสรรค์เป็นเวลาอย่างน้อย หก สัปดาห์ แต่อนิต้าไม่เชื่อ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เธอไปกินอาหารนอกบ้านในวันเกิด สิบหก มีนาคม และวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เธอก็ไปสังสรรค์ปาร์ตี้ เต้นรำและดื่มแชมเปญอย่างสนุกสนาน เธอรู้แล้วว่าชีวิตนั้นควรต้องใช้อย่างเบิกบานและเต็มที่ เธอไม่เคยกลับมาป่วยอีกเลย ช่วงเวลาที่อนิต้าบอกว่าตัวเองตายนั้น แท้จริงมันคือการออกจากร่าง เป็นสภาวะเฉียดความตาย หรือ Near Death Experience เอ็น ดี อี และทางการแพทย์เชื่อว่า เธอไม่สามารถรับรู้อะไรได้แล้ว เหลือเพียงแค่การรอเวลาจากไปเท่านั้น สิ่งที่เธอประสบมีดังต่อไปนี้ ตอนที่เธอถูกย้ายมาจากคลินิกเพื่อมาโรงพยาบาล เธออยู่ในสภาวะโคม่า และวิญญาณได้ออกจากร่าง กับติดตามร่างตัวเองมาตลอด ภายนอกเธออาจดูเหมือนหมดสติ แต่เธอรับรู้ทุกสิ่งอย่างชัดเจนเกินกว่าปกติ ความรู้สึกเป็นไปอย่างมีความสุข เบิกบาน ไม่มีความเศร้า ไม่มีความกลัว ไม่เจ็บ ไม่ปวด เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ รวมทั้งประหลาดใจที่เห็นแม่กับสามีโศกเศร้า และอยากปลอบประโลมทั้งสองเป็นอย่างมาก การรับรู้แผ่กว้าง รับรู้หลากหลายสิ่งได้ในเวลาพร้อมๆกัน ราวกับความคิด ความรู้สึกไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในร่างที่คับแคบอีกต่อไป เกิดเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไร้เงื่อนไขและไร้การตัดสิน เธอสามารถรับรู้ได้ถึงพ่อและเพื่อนสนิทที่เสียชีวิตไปแล้ว รวมทั้งรับรู้สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เธอไม่รู้จัก เธอรู้ว่าพวกเขามีอยู่มาเสมอ ทั้งรักและคอยดูแลปกป้องมาตลอด เกิดการรับรู้ที่เปลี่ยนไป เธอสามารถรับรู้ทุกอย่างที่เป็นเรื่องของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ทุกๆอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน รวมทั้งรับรู้ความสัมพันธ์ในอดีตชาติของคนใกล้ชิดด้วย เช่น อนุป พี่ชายเคยเกิดเป็นน้องชายในชาติก่อนๆ เธอรับรู้ได้ถึงพระเจ้าที่ไม่ใช่ตัวบุคคล แต่พระเจ้าคือสภาวะแห่งการดำรงอยู่ และในขณะนั้น เธอเองก็เป็นสภาวะการดำรงอยู่แบบนั้นเช่นเดียวกัน เธอได้เห็นว่าชีวิตเหมือนดั่งผ้าผืนใหญ่ที่ประสบการณ์หนึ่งหนึ่งเป็นเสมือนเส้นด้ายที่ถูกถักทอ เป็นผืนผ้าขนาดใหญ่เป็นอนันต์ มีลวดลายซับซ้อนหลากสีสันและขนาดมหึมา ทุกๆคนที่เคยเกี่ยวข้องในชีวิต ไม่ว่าจะมาในแบบดีหรือร้ายก็ตาม ล้วนเป็นส่วนสำคัญของชีวิต เธอรู้ว่าเราทุกคนเชื่อมโยงต่อกันทั้งหมดทั้งสิ้น มนุษย์ สรรพสัตว์ หรือทุกสิ่งในจักรวาล มีการสอดประสานที่เป็นทั้งชีวิต และเต็มไปด้วยจิตสำนึกที่รวมชีวิต และธรรมชาติทั้งหมดไว้ด้วยกัน ทุกสิ่งคือความเป็นอนันต์ที่เกี่ยวพันต่อกัน และไม่อาจแบ่งแยกได้ เธอรับรู้ว่าจักรวาลทั้งจักรวาลมีเหตุผลของมัน และเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเธอถึงได้มาเกิด เป้าหมายในชีวิตที่แท้จริงคืออะไร และทำไมเธอถึงป่วยเป็นมะเร็ง ลูกไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว ลูกรัก หากยังไปต่อ ลูกจะกลับมาไม่ได้ เสียงของพ่อกระจ่างชัดในช่วงที่เธอโคม่า เป็นเวลาระหว่างความเป็นความตาย มันเหมือนมีขอบเขต หรือธรณีประตูที่ถ้าเธอก้าวข้ามไปแล้ว เธอจะย้อนกลับมาไม่ได้ เธอมองเห็นอนาคตที่ทีมแพทย์จะแจ้งครอบครัว ว่าเธอเสียชีวิต เพราะอวัยวะล้มเหลวจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้าย เธอรู้ว่าเธออาจเลือกที่จะไม่กลับมาก็ได้ และทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงสมบูรณ์ในแบบที่มันเป็น สาเหตุที่เธอป่วยเป็นมะเร็ง ไม่ใช่การลงโทษจากความผิดพลาดที่เธอทำ ไม่ใช่ผลจากกรรมชั่วใดๆตามที่เข้าใจ ที่จริงแล้ว ทุกขณะเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด และจุดที่เธออยู่เป็นปลายยอดของทุกๆการตัดสินใจ ทุกๆการเลือก ทุกๆความคิดที่มีมาตลอดชีวิตของเธอ เป็นความกลัวทั้งหลายที่ประกอบด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ของเธอเอง ที่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในรูปของโรคร้าย ตัวเธอเป็นคนที่อยู่ในวัฒนธรรมอินเดีย โดยเฉพาะผู้หญิงที่ถูกบังคับให้อยู่ในขนบและอยู่ในบรรทัดฐานเพื่อการยอมรับจากผู้อื่น ตลอดทั้งชีวิตคือความหวาดกลัวที่จะทำอะไรไม่ถูกไม่ต้อง จึงเต็มไปด้วยความกดดันจากสังคมและจากตัวเธอเอง อีกทั้งการที่เพื่อนรักของเธอป่วยเป็นมะเร็ง ยิ่งทำให้เธอกลัวไปสารพัดอย่าง ไม่ว่าจะเป็นจากอาหารการกิน และวิถีชีวิตที่ยิ่งกดดันมากขึ้นกว่าเดิม ชั่วขณะของการตระหนักรู้นั้นเอง หากเธอเลือกที่จะกลับมามีชีวิต ร่างกายของเธอจะหายจากโรคร้ายได้เองในเวลาไม่กี่วัน อนีต้าเข้าใจแล้วว่า ที่จริง ร่างกายเป็นเพียงภาพสะท้อนของสภาวะภายในของเธอเอง หากตัวตนภายในของเธอรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ และการเชื่อมโยงของตนกับสิ่งสูงสุดผู้เป็นทั้งหมด ร่างกายของเธอก็จะสะท้อนคุณภาพนั้นออกมา และเธอจะหายป่วยเองได้ในไม่ช้า เธอรับรู้ทางเลือกอันจะเป็นพันธกิจเพื่อปลุกจิตสำนึกให้กับคนหมู่มาก จะมีคนนับพันนับหมื่น หรืออาจจะมากกว่านั้น จะได้ประโยชน์จากเรื่องราวที่เธอได้ประสบ เธอไม่จำเป็นต้องไล่ตามสิ่งใด หรือขบคิดหาหนทางที่จะทำให้สำเร็จ เธอเพียงแค่อนุญาตให้สิ่งนั้นเผยตัวออกมานั่นเอง การจะเข้าถึงสภาวะแห่งการอนุญาตที่ว่านี้ สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือ เธอต้องเป็นตัวของตัวเองเท่านั้น การเป็นตัวของตัวเองคือการไม่ตัดสินว่าตัวเองมีตำหนิ มีข้อบกพร่องอะไรบ้าง ขณะเดียวกันก็เข้าใจว่าแก่นแท้ของทุกคนก็คือ ความรักอันบริสุทธิ์ พวกเราทุกคนล้วนกำเนิดมาจากสิ่งสูงสุดจากผู้ที่เป็นทั้งหมด และเราจะหวนกลับคืนไปสู่สิ่งเดียวกัน หนทางเพื่อการมีชีวิตที่เบิกบานและเปี่ยมสุข ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนหรือยากลำบากเลย นับจากวันนี้ เธอจะกลับไปมองโลกด้วยสายตาคู่ใหม่ เธอเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นแล้ว ตั้งแต่นี้ต่อไป เธอรู้แล้วว่าตัวเองคือความรัก และตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตโดยปราศจากความกลัวตลอดไป หลังจากที่หายป่วย อนุพี่ชายของเธอได้แนะนำให้อนิต้าได้รู้จักเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ใกล้ตาย ซึ่งอนิต้าพบว่ามันช่างเหมือนที่เธอประสบมาเหลือเกิน ระหว่างที่อ่าน เธอได้พบแบบฟอร์มในเว็บไซต์ เพื่อให้เขียนแบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง เธอจึงตัดสินใจเขียนเล่าเรื่องทุกอย่างของเธออย่างละเอียด ซึ่งเรื่องของเธอได้ไปกระตุ้นความสนใจของด็อกเตอร์เจฟฟรีย์ลอง ผู้เชี่ยวชาญโรคมะเร็งและเจ้าของเว็บไซต์เองด้วย ที่เขาฉงนสนเท่เป็นเพราะเธอหายป่วยได้เร็วมาก ทั้งยังเล่าเรื่องราวได้ละเอียดละออ เขาเลยติดต่อมาเพื่อสอบถามเพิ่มเติม ด็อกเตอร์เจฟฟรีย์ประทับใจมาก เขาเชื่อว่าเรื่องของอนิต้าจะสร้างแรงบันดาลใจได้มาก คุณหมอยังได้พบหลักฐานที่หนักแน่นสอดคล้องกับเรื่องเล่าทั้งหมดอีกด้วย เขาเลยนำขึ้นเว็บไซต์ที่หน้าแรก จากนั้นเรื่องของเธอก็ได้รับความสนใจอย่างแพร่หลาย จนกระทั่งอนิต้าได้รู้จักกับดอกเตอร์เวนไดเออร์ผู้ล่วงลับ นักเขียน bestseller นักผู้สร้างแรงบันดาลใจแนวจิตวิญญาณที่ปลื้มเธอมาก จนสนับสนุนอนิต้าอย่างเต็มที่ อนิต้าสั่งสมชื่อเสียงระดับนานาชาติ และได้รับเชิญไปพูดในงานสัมมนาและอีเวนต์ต่างๆทั่วโลกอยู่เสมอ และยังเขียนหนังสือเพิ่มมาอีกสามเล่มด้วย บทสรุปของหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มที่เขียนเนื้อหาได้ตรงไปตรงมา อบอุ่น เต็มเปี่ยมด้วยความรักอย่างแท้จริง ไม่แปลกที่ระหว่างอ่าน คุณจะรู้สึกอุ่นๆที่หัวใจ ราวกับได้รับการเยียวยาและปลอบประโลมในอุปสรรคทั้งหลาย ที่คุณอาจผ่านพบประสบมา อนิต้าและคุณสมสิทธิ์ อัสดรนิธีผู้แปล ถ่ายทอดเนื้อหาออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม น่าติดตาม ทั้งยังเห็นภาพได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก ผมอยากขอปิดท้ายด้วยถ้อยคำอันงดงามที่อนิต้าฝากไว้ดังต่อไปนี้ครับ ฉันเชื่อว่าความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาลไม่ได้อยู่ภายนอกตัวเรา ไม่ได้อยู่ที่การศึกษาดวงดาราและดาวเคราะห์ทั้งหลาย แต่มันอยู่ลึกเข้าไปภายในตัวเราเอง ในความเยี่ยมยอดสมบูรณ์ของหัวใจ จิตใจและจิตวิญญาณของเรา เราไม่อาจเข้าใจได้ว่าอะไรคือภายนอก จนกว่าเราจะเข้าใจได้ว่าอะไรคือภายใน ฉันขอแบ่งปันเรื่องราวของฉันไว้ณที่นี้ โดยหวังว่ามันจะเข้าไปสัมผัสหัวใจของคุณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เอาละครับ เนื้อหาในคลิปก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถไปติดตามซื้อหาหนังสือเล่มนี้ได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าท่านใดสนใจเรื่องราวแบบนี้ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ